ว้าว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 มีเงินหมื่นเก้าก็ออกรถได้ อยากรู้ว่าได้อะไรบ้าง เราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ เบลมิตซูลุงเจริญพระรามสองค่ะ วันนี้ค่ะ เบลจะพามาชมเจ้า Xpander ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตัวนี้มีออปชันหรือเปลี่ยนอะไรบ้าง มาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เจ้า Xpander ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามีติดโลโก้ฝากระโปรงตัวนี้ ลูกค้าสามารถเลือกได้จะมีด้วยกันสามสีเช่นกัน ตัวนี้ติดแล้วดูเท่ออกมาสปอร์ตลงตัว ดูเป็นเอกลักษณ์ของ Xpander มากๆนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนแจ้งเบลมาเดี๋ยวเบลจัดให้ค่ะ และในส่วนต่อมา จะเป็นไฟหรี่ตัวนี้นะคะ ไฟหรี่ตัวนี้จะเป็นแบบ เป็น แอล อี ดี แบบดิจิตอลค่ะ ให้แสงสว่างที่กว้างไกล ให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และในส่วนต่อมา ตัวนี้จะไปจะเป็นไฟ T-shape นะคะ จะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เนาะ ตัวนี้ก็ให้แสงสว่างที่กว้างไกล ก็ทำให้ลูกค้าใช้งานในการขับขี่สะดวกสบายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญเลย เห็นไหมคะตัวนี้กระจังหน้า เป็นกระจังหน้าเอาผ่านเนาะ เปลี่ยนกระจังหน้าให้แล้ว ดูสวยเท่ลงตัวมากๆ สามารถระบายความร้อนได้ดีเช่นเดิม ลูกค้าไม่ต้องกังวลในการขับขี่เลย ตัวนี้ มากับโลโก้เอกลักษณ์ของเราสีแดง ตัดกันทำให้รถออกมาดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวนี้อยากได้ก็แจ้งเบลมาได้เช่นกันนะคะ มาค่ะในส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของชุดแต่งเนาะ ตัวนี้คันนี้ค่ะเบลแถมลูกค้าให้เป็นชุดแต่ง Nexter ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีดำตัดกับขีดแดง ตัดกับสีบรอนซ์ตัวนี้ทำให้ดูสปอร์ตและลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเค แล้วมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะ ล้อของเขาจะมาเป็นล้อแบบอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนาะ ตัวนี้ค่ะ ทำให้ รถน่ะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเนาะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่ะ ขับขี่ได้อย่างนิ่มนวลเกาะถนนมั่นใจในการขับขี่ได้เลยว่าสมรรถนะดีเยี่ยมค่ะ โอเค งั้นต่อมา เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านข้างกันบ้าง ชุดแต่งอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นสีดำ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ Nexter ตรงนี้ให้นะคะ ดูสวยและลงตัวมากๆเลยค่ะ และในส่วนต่อมาคันนี้จะมีการติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของฟิล์มนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้ม ได้ แจ้งเบลมาได้เลย อยากได้แบบไหน เดี๋ยวเบลจัดให้ โอเค และคันนี้ค่ะ ได้ติดตัวเบ้ามือจับ ก็สามารถเลือกได้เช่นกัน แจ้งเบลมาได้เลยเหมือนกัน โอเค ในส่วนต่อมาจะเป็น ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ จะเป็นไฟทรง T-shape จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วเนาะ ตัวนี้ค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยขับขี่ในเวลากลางคืน จะได้แสงที่สว่างชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ต่อมาค่ะ เราจะมีในส่วนของ ตัวกล้อง กล้องถอยหลัง ตัวนี้นะคะ แล้วคันนี้ค่ะพี่ๆเห็นไหม เบลแถมเซ็นเซอร์ให้ด้วย ตัวนี้ปลอดภัยในการถอยจอดมากยิ่งขึ้นเลย ต่อมาไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ ในชุดส่วนของชุดแต่ง ตัวนี้จะเป็นท่อคู่ สองด้านนะคะ เป็นสีดำตัดขลิบแดงเช่นเคยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Nexter เขาเลย โอเค แล้วต่อมาเดี๋ยวเบลจะพาพี่ๆไปดูด้านในกันเนาะ ว่าด้านในของเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของภายในอ่าเราจะเห็นเด่นชัดเลยพวงมาลัยของเราพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยดิจิตอลแล้วนะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่ให้เรียบหรูมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนี้ที่สำคัญเห็นไหมคะ เด่นชัดอยู่ตรงกลาง เป็นของเดิมอะค่ะ หน้าจอจะเป็น เก้า นิ้วแบบทัชสกรีนเนาะ ต่อไปจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ให้ความเรียบหรูและลงตัวมากๆ และที่สำคัญค่ะ คันนี้จะมาพร้อมเป็นเบรกมือไฟฟ้ากับระบบออโต้โฮทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยใช้งานได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเราอีกอย่างหนึ่งเช่นเคย เบาะหนังตัวนี้สีดำ จะมี ระบบ heat guard ที่ให้สะท้อนความร้อน เวลาพวกพี่ๆอะค่ะ เข้ามานั่งก้นอะปกติรถจอดตากแดดก้นจะร้อนใช่ไหม ของเราอะจะช่วยให้ร้อน น้อยลงเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เจ้า Xpander คันนี้ ดูน่าใช้มากๆเลย อยากเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหม เอางี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันเลยดีกว่า ว่าโปรโมชั่นของคันนี้มีอะไรกันบ้าง คันนี้นะคะอยู่ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน ค่ะ ก็จะได้ออปชั่นเดิมๆใช้งานปกติเลยนะคะ และในส่วนอยากได้แบบคันนี้ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน แต่งจบตัวนี้ลูกค้าสามารถขับออกไปได้เลย โอเคค่ะ แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากสอบถามโปรโมชั่น หรือว่ากังวลในเรื่องของ ไฟแนนซ์ สามารถทักเข้ามาที่ใต้เพจ หรือโทรหาเบลค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก สอง สาม ห้า หก สอง ได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าลูกค้าดูคลิปอยู่ตอนนี้ค่ะ เบลมีโค้ดลับมาบอก โค้ดลับของเบลนะคะ ก็คือน้องเบลคนสวยค่ะ ให้พวกพี่ๆพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามา หรือโทรหาเบลได้เลยแจ้งโค้ดลับนะคะ เฉพาะ สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเฉพาะ สิบ ท่าน เบลให้เพิ่มไปเลยค่ะ บัตรน้ำมันมูลค่า น้องเบลคนสวยค่ะ ขอคุยกับน้องเบลคนสวยทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์อีกรอบนึงเนาะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก สอง สาม ห้า หก สอง นะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากพวกพี่ๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเบลคนสวยคนนี้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้เบลลาไปก่อน อย่าลืมพิมพ์โค้ดกันเข้ามาเยอะนะคะ บ๊ายบาย